สวัสดีค่ะอากาเซ่ทุกคนวันนี้มาดึกหน่อยนะคะ เพราะว่าติดภารกิจค่ะ แต่ก็อดใจไม่ได้ที่จะมาอัปเดตข่าววง GOT7 ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นของน้องแบมแบมค่ะ ซึ่งแบมแบมได้โพสต์ทวิตว่า get ready พร้อมกับคลิปวิดีโอออกกำลังกายนะคะ น้องแบมแบมของเราออกมาฟิตร่างกายสื่อให้เห็นว่าเขาเตรียมความพร้อมที่จะกลับมามีคอนเสิร์ตอีกหรือเปล่านะ หรือเป็นคลิปที่ไว้อ้อนพี่จ๋าที่อยู่ LA นะคะ ให้รีบกลับมาที่เกาหลีหรือเปล่านะ ดูไปเรื่อยๆจนจบคลิป แอดดูจบคลิปแล้วแอดรู้สึกแบบใจแป้วอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าตอนจบคลิปน้องจะฟุบลงตรงเข่าทำให้เราคิดว่าถ้ามีพี่จ๋าอยู่พี่จ๋าคงเข้ามาปลอบนะคะ
Go! 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 좋아. 열, 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 가야 돼, 가야 돼, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 오케이, nice. Yes!
นี่แหละค่ะ ภาพนี้แหละค่ะที่ทำให้แอดใจแป้วนะคะ เพราะว่ามันสื่อความหมายออกมาแบบเหมือนจะเศร้านิดๆนะคะ เหมือนกำลังท้อรอให้ใครสักคนเข้ามาปลอบอะไรประมาณนี้นะคะ แอดมโนอีกแล้วนะคะทุกคน
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy.